สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมโฆษณาให้นะครับ เป็นค่าอาหารค่าข้าวนะครับ นี่เลยครับชวนชมหนึ่งคันนะครับสำหรับคันนี้ Honda Civic เอฟ ดี เอฟ ดี นางฟ้านะครับ เป็นที่หมายตาของใครบ้างหรือไม่นะครับสำหรับคันนี้นะครับ สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ รถปี สองพันห้า นะครับ จดปี สองพันหก นะครับ เป็นรถเต็นท์ชัดเจนนะครับ ลองชมดูนะครับ เผื่อจะถูกตาถูกใจก็ลองแวะไปชม แวะไปทดลองขับนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครจะสด ใครจะผ่อนก็โทรเจรจาสอบถามนะครับ ผ่อน สี่พัน ห้าพัน ขึ้นอยู่กับเครดิต มีเงินดาววางเข้าไปหน่อยก็ใช้รถได้ชิวๆนะครับสำหรับคันนี้ทรงสวยนะครับ ประวัติดี ลองเข้าไปทดสอบพาเพื่อนพาช่างไปช่วยดูนะครับ จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้น จากที่ดูจากที่เช็คนะครับ สวยครับ ลองชมดูเลยนะครับ ว่าจะสวยเข้าตาหรือเปล่านะครับ สภาพสมบูรณ์นะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีโดนหนักมานะครับ นี่เลยนะครับ ทรงเดิม แบบนี้ถ้าท่านชอบและสนใจนะครับ Civic เอฟ ดี ก็เป็นรถยอดนิยมเลยนะครับ ราคาก็แรง แต่ตัวนี้ที่เบาๆหน่อยเพราะว่าปี สองพันห้า สองพันหก ครับ ก็จะเพิ่งหลุดจากพวกตาเหี่ยวขึ้นมานะครับ แต่ถ้าใครชอบนะครับ ก็ลองโทรเจรจาสอบถามนะครับ ถ้าเราจะได้ตัวนี้ก็คือได้ทรง ได้ปี แล้วก็ได้รุ่นครับ แบบนี้ก็ข้างในกว้างขวางนั่งสบายครับ ใครเน้นเอาไว้ใช้งานราคาย่อมเยาผ่อนชิวๆก็ถือว่าน่าสมเหตุสมผลนะครับ เอารถไปใช้งานนะครับ ก็แค่ไปทดลองขับไปตรวจสอบสภาพนะครับ ถ้ามันใช้งานได้ก็จัดได้ครับ จะซื้อสดซื้อผ่อนก็ได้ทรงได้ปีครับเนี่ยหน้าเดิมมุมเดิมไซส์เดิมนะครับ ลองชมดูก่อนได้เลยนะครับ สวยถูกใจเน้นให้โทรเจรจา อยากจบจริงให้ไปทดลองขับนะครับสำหรับผมทำหน้าที่นำเสนอนะครับ ใครสนใจตัวไหนโทรได้เลยนะครับ ตัวนี้ต้องบอกได้ว่าน่าสนใจครับ เพราะว่ามันสวยครับ ทรงดีครับ ลองชมดูนะครับ ถ้าสวยถูกใจให้เน้นโทรเจรจานะครับ ตัวนี้ก็อยู่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ เพื่อการตัดสินใจสำหรับผมทำหน้าที่ชี้เป้านำเสนอได้คร่าวๆนะครับ ส่วนเรื่องเครื่องยนต์และระบบต่างๆ นี่ต้องไปเช็คไปทดลองขับนะครับ พาเพื่อนหรือคนที่ไว้ใจไปด้วยก็จะดีครับ